เช่นเดิมนะครับ ก็ไป ในเมื่อ วันนี้ผมจะมา สอนหาของ อีก สามอย่างนะครับ ของชิ้นนี้ที่จะพามาหา มันง่ายมาก อันนี้ขอแบบง่ายๆก่อนนะครับ โอเค หนึ่งผมขอ ทำให้ จะบอกก็คือ ไอ้พวกนี้ผมจะทำทีหลังเลยนะครับแล้วมันจะง่าย แต่มันก็ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะสอนหาชุดอืมส่วนของ เนี่ยผมผม อืม เรื่องของ อันนี้มันจะทำยาก งั้นผมขอเป็น หมวกนักแข่ง อันนี้หมวกหมวกอันนั้นน่ะ หมวกอะไรว่าหมวกที่มันไอ้นี่ดีอ่ะ นี่หมวกอย่างนี้นะคะเป็นหมวกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสองแบบเลยนะ มันจะเป็น เข้ามาปุ๊บ มันชื่ออะไรสักอย่างแม็กเอาก็แม็กลาเรนใช่รถแม็กลาเรนครับ กิจกรรมแม็กมาลาเรนนะครับ ให้ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ กดคลิกไปไอ้กดไปนะครับ มันก็จะได้หมวกมาแล้วนะครับไอคลิปมันก็ขึ้นนะ กดไปอีกอันนะครับมันจะได้อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบขึ้นนะครับ ของโคตรดี นะคะอยากให้ผมตอนเย็นผมทำอีกก็บอกได้นะคะผมทำแน่ แล้วก็มีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมจะสอนหา นี่คือของพวกนี้ อันส่วนของแว่นผม ก็สอนหาไปแล้วนะครับแว่นน่ะ แต่ผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ไม่รู้สึกมัน ใครรู้ก็บอกเม้นบอกด้วย ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่รู้อยู่รู้ดูเดี๋ยวดูก็อันนี้ มันก็จะเป็นกระเป๋าพวกนี้นะครับแบบง่ายๆเลยครับ ก็เข้าไปเลยครับเข้าไปตรงประตูเลยครับ อย่างแรกเลยเกมโคตรแหลกอะ ถ้าคนเก็บได้สีเขียวนะครับ ทุกคนก็มันก็จะได้เป็นชุดสีเขียวนะครับ เอานี่นะครับ ชุดสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงกลมใหม่ อันเนี้ย ใช่ เดี๋ยวผมมาไปหา นี่ ไอ้พวกกระเป๋าพวกเนี้ย คือคุณมาตรงร้านค้าร้านค้าเลยนะครับ กดไป อันสีดำมันจะจะนี่ครับ achievement ขึ้น เด้งมาเลย achievement อะ ก็กดไปทุกอันเลยครับ กดไปทุกอัน ก็คุณก็จะได้ achievement ไปเรื่อยนะครับ และมันก็จะได้เข้าตัวเลย แล้วแต่ถ้ามันได้มันไม่ได้เข้าตัวก็รอก่อนนะครับ อย่าโวยวาย นี่นะครับ สังเกตดีๆ ตรงนี้จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยใกล้ๆจุดเกิดเลยนะครับ โอ้ยมันจะเด้งมา ก็มันก็ มองเก็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งอันนะครับ หลังภูเขาเนี่ย หลังภูเขานี่มีเยอะมากเลยนะ ถ้าดูสังเกตเห็นมา มันก็มีเยอะอยู่อะพอประมาณ อืม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้เบื่อนะ ตอนนี้ยังยังไม่แอบ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ มันเด้งเยอะจัด ตรงนี้นะครับ ให้คนมานะครับ มันจะมีสีขาวอยู่ ตอนนั้นผมเห็นสีมันจะมีสีเขียวด้วยนะ ตอนนั้นผมจำได้ สำหรับใครที่อยากได้เสื้อหรือหมวกก็เก็บให้ครบได้อันสองอันนะครับ ส่วน อันนี้เป็น ไอ ดี รอง ส่วนรหัสหลักผมเก็บหมดแล้วครับ เก็บไปหมดแล้วค่ะแค่ชุดไอ้นั่นน่ะ วันที่สามกับวันที่ห้า
I'm the one, yeah. She say I'm the one, yeah. But I don't believe the lies. You should apologize, yeah.
ต้องมาคิดจุด จุดเลยนะครับพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะครับ
You can't waste my time, cause
คือ ตรงนี้ก็มีนะครับไอ้พวกตรงเนี้ยหาง่ายมาก
Face, yeah. Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off. Told her so long, so long. Told her so long. Had to leave that girl alone. She
นี่สีเขียวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เก็บไปเลยครับ นี่มันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ตรงภูเขานะครับ ตรงภูเขา อ่า
I got money on me now, I had to count up.
ลงมาปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้ให้นะครับมีพวกทางเดินแล้วก็จะ
Had to get up.
มีทางตรงนี้นะครับ
You know right from left. You never do right.
มันก็มีให้
You be right here
มีให้เพียบ
while I'm too right.
ประมาณนั้นนะ
I got money on me. You walk too light.
เยอะ อยู่
I walk too heavy. Pull up in a Chevy.
สำรวจทุกจุดนะครับนี่
You don't hold the brake. Yeah, I can't fuck, I want to hate.
งงลงมาสำรวจ
Hey, told that bitch to come pull up.
ถ้ามันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
Uber, I might have to scoop her. And I'm ballin' out.
มือถือของผมหลายปีแล้วนะ
N B A Hooper.
สองสามปีได้
Counting all these racks, money so long.
นะ ก็ถือว่า
I told her goodbye, had to float off.
มันนานอยู่นะ
I can't take no L, can't take no loss. She get cut off.
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ อย่าไปเก็บ
Told her so long, so long, told her so long.
เอ๊ะมัน ไม่ค่อยมี มันไม่มีอะไรเลย
Had to leave that girl alone, she get so lost.
อืม ไม่ควร
I got money on me now, had to
แต่มันเป็นทาง ใครก็สามารถลงได้
run it up, had to get out.
แล้วผมแนะนำว่าให้มาใกล้ๆตรงนี้
So long,
มันจะ มีโลอันนี้นะ
had to leave that girl alone, she get so lost.
ครับ คือตรงเนี้ย
I got money on me now,
มันจะเป็นทางลงมาเลยใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้
had to get out.
มันก็จะมีลูกแก้ว มันก็จะมีพวกนี้พอสมควรอยู่ มันก็จะมีเยอะพอสมควร โอ้มันก็เยอะอยู่เลยนี่ผมเจอลูกแก้วสีเขียว
Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my dogs in the pen.
จะทำนะเนี่ย
You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change.
อันนี้ใครที่ไม่รู้จะหายากนิด นึงซึ่งผมก็เป็นอยู่
Spending this cash, run to the back, we can do the shit all again.
เล่น แรกๆก็เล่นยังหา
Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my dogs in the pen.
ยากเลยอะ โอ้ ก็สีเขียวนะ
You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a man. The picture I paint, it's never gonna change. R P G, we gonna win. Spending this cash, run to the back, we can do the shit all again. They all in the front, they show me love. Them bitches, they bought their friends.
ก็สอน หานะครับ
Got racks in my pants and ten in my hands, look how long I wait for this.
ใครชอบรายการ สอนหาอี
Amiri jeans with Dolce Gabbana, Fendi T, I might throw on the Prada.
พี ก็
Sexy fly and I do what I wanna.
ใครชอบสอนหาของนะครับก็
Who the prince of Flatbush? I'm the king of my hood. Now let's see how that look.
กดไลค์ดี ครับจะรออะไร
D C to New York, just know we all good.
กดติดตาม ด้วย
But nigga, don't forget who was down for you. Most these bitches was clowning you.
ก็เป็นกำลังใจให้ผมตอนหา
Switch on me, I never lied to you. Now you pull up, I got rounds for you. Yeah, yeah, yeah.
อืม มาเช็ค เรื่อง
Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my dogs in the pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a miss.
ตรงนี้จะหายากนิดนึง
The picture I paint is never gonna change.
ก็
R P G, we gonna win.
หายากเลยอะเอาง่ายๆ
Spending this cash, run to the back, we can do the shit all again.
คน อย่า อย่าให้ข้ามเยอะ
Come on, my nigga, we don't go, my nigga, for all of my dogs in the pen.
ยกเว้นถ้าคน ชอบชุด มันนะ
You said you was gang, but you never hanging.
ผมไม่ได้ชอบ
I guess it was
ชุดมันแต่ผมมาทำให้ ดูนะครับ
the picture I paint, it's never gonna change. R P G, we gonna win.
ทำอันนี้ไม่มี หมดแล้ว
Spending this cash, run to the back, we can do the shit all again.
ลงแล้วล่ะผม
We can do the shit all again.
ลงแล้ว
Knew what I wanted at the age of ten.
แป๊บเดียวลงแล้ว
No matter story or past, I always knew money was gonna be the end.
รู นี้ อันนี้คือรูในการ
Did what I want with no consequence. Now we gon' ball in the store again.
อ้อรู ไปข้างหน้า
We not allowed in the store again. I think cause we bought all the clothes again. All of them packages made a shit. Find a new beat and I made a hit.
อันนี้มา ทางมันจะ ซ้อน
This is a story I started with.
หน่อย นะครับ
We got a boat to the max, couple bands on my neck. Flying through cash and checks. You don't got a second guess. I know I'ma be the best. I know I'ma be the best. Yeah, same nigga from the block, same nigga from the steps. Roll the dice, play it twice. You just might lose your In these streets every night.
โอ้ผมเจอแล้ว
Chicken they cooking up, guess they good in the kitchen. I started off from the street to the city.
ใกล้ๆ น้ำตกนะครับก็จะมี
I'm getting guap, let's go fuck up the city, yeah, yeah. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen.
ในน้ำ ไม่มีนะครับ ในน้ำ ไม่มีผมแค่
You said you was gang, but you never hanged, and I guess it was a man.
ผมแค่อ้อม ทาง
The picture I paint, it's never gonna change. R B G, we gonna win.
ผมว่ามันใกล้ดี
Spending this cash, around to the back, we can do this shit all again.
ผมจะมาสอน หาลูกแก้วสีเขียวก่อนนะครับ ส่วนลูกแก้วสีเนี่ย ผมสอนหา
You said you was gang, but you never hanged, and I
ตอนเย็น นะครับเพราะมันทำนานแน
the picture I paint, it's never gonna change.
่
R B G, we gonna
มีวางคลิปนี้ได้นานแน่
spending this cash, rewind to the back, we can do this shit all again.
ลูกแก้วสีเขียวซึ่งมันจะมีทั่วแมปอะครับ เอ้ยนี่ไง ตรงนี้ก็มี เรียบร้อยครับ เนี่ยคุณจะได้เป็นชุดนี้ครับ ยินดีด้วยใครดูจบคลิป ยังไม่จบหรอกฮ่าฮ่าแค่ว่าสอนมาหาในอันนี้สอนเนี่ยผมก็จะพาไปหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันคือของที่หาแบบ ก็เอาง่ายง่ายนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าสักอย่างนี้นะ
Breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel.
ของสิ่งนี้ก็คือ
You made me feel, ayy.
อันเนี้ยมันยากมาก
My heart breaks when you call my phone.
ผมแนะนำว่า
Why can't you just leave me alone?
คุณมันทำยากนะ อันเนี้ยเป็น
I can't escape the way you made me feel.
ของ พระอาทิตย์
You made me feel
จะมีได้สามอย่างนะคือแว่น
yeah. I don't know what to do.
แว่นนะครับ
I'm a fall in the back of my coat.
พระอาทิตย์ แล้วก็หมวกนะครับ
Coat, ayy.
แล้วใครอยากได้อันนี้ก็มีเสื้อชุดสดใสมาให้ด้วย
Fuck 'em up, put 'em in a race. Don't need no safe. We get all
ซึ่งผมแนะนำว่าใครอยากได้
I don't wanna feel this
มันจะอันนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งผมแนะนำอันนี้มาก เป็นชุดที่ใครอยากหลายคนอยากได้มาก นี่นะครับ ชุดเนี้ยเอาไปใส่ก็เท่นะครับ ของผู้หญิงก็มี นี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไปกันเลย ไปหากันเลย ไป go go let's go let's go ให้ทุกคนนั้นเดินอ้อมน้ำหนึ่งผมขอหาแบบ ไม่ใช่ครับ แบบมันโหลดช้าเลยให้ทุกคนนั้นเดินอ้อมมานะครับ จะเจอลิฟต์มันจะมีป้ายให้คนมานะครับ วี ไอ พี อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ให้คุณขึ้นลิฟต์มานะครับเนี่ยคุณไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับพอคนขึ้นมาถึงแล้ว คุณก็จะได้ของมาแล้วนะครับ ประมาณนั้นเลยครับที่ผมได้มา ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับบาย เจอกันตอนเย็น